สวัสดีค่ะ บ้านเฮามีสุข channel นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกชะอมกัน หลังจากที่เราเพาะทิ้งไว้ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ มันเริ่มออกหน่อแล้ว คิดว่าเขาน่าจะแข็งแรงพอที่จะลงดินได้ ออกยอดทุกต้นจ้า ถือว่าประสบผลสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะปลูกให้หมดนี่ นี่ค่ะ ที่ตรงนี้คือเราเตรียมที่จะปลูกเขา ซึ่งเราจะปลูกชะอมนี้ให้เป็นรั้วบ้าน เราจะไม่ลงลึกไปมากกว่าที่เราเพาะเท่าไหร่นะคะ ประมาณลงลึกได้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ กดให้แน่นๆค่ะ เขาจะได้ห่างประมาณ 1 คืบนะคะ เราเป็นเกษตรมือใหม่ แล้วก็เปิดช่อง YouTube มือใหม่ ทุกอย่างมือใหม่หมด <laughs> เลยพูดจาไม่ค่อยจะคล่องแคล่วเท่าไหร่ ต้องกราบขอโทษท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามเราจะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ปักรั้วเรียบร้อย ตอนแรกว่าจะห่างหน่อยแต่พอดีมันเหลือ เอาทีๆไปเลย คงไม่ว่ากันเนาะ ทีนี้เราก็เอาฟาง นี่คือฟางที่เราได้มาจากทุ่งนา จะมาคลุมลำต้นเพื่อไม่ให้มันร้อนแดด เพราะแดดที่นี่ร้อนมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ มารดน้ำกัน อันนี้คือผลผลิต ที่เรา เฝ้ามุมานะทำ ถึงมันจะเหน็ดเหนื่อย แต่เมื่อเห็น ผลผลิต ออกมาสวยงามแบบนี้ เราก็มีกำลังใจ ออกดอกทุกช่อเลย เป็นไงบ้างคะ คลิปปลูกชะอมรั้วกินได้ของเรา พอจะเป็นแรงผลักดันให้กับเกษตรมือใหม่คนอื่นได้หรือเปล่าคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ